อัปเดตล่าสุดสำหรับนักเรียนที่มาเรียนส่วนตัวจากนครสวรรค์เรียนสูตรก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นน้ำข้นและน้ำใส พอเรียนจบปุ๊บก็กลับไปเปิดร้านขายทันทีเลยค่ะ ทุกคนฟังที่นักเรียนเล่านะคะ ด้วยความตื่นเต้น
ขายดีมาก <laughs> ดีใจมากเลย <laughs> ยืนรอรอบอยู่ตามใต้ต้นไม้ใต้ต้นชมพู่
ดีใจด้วย
ขายดีหมดตั้งแต่เที่ยงอ่ะอย่างหมดเกลี้ยงหมดอ่ะแม่นั่งชมตลอดทางทำไมแม่เลี้ยงเขาน่ารัก พูดก็เพราะ โอ้โหก๋วยเตี๋ยวก็หอมแม่มาคุย ทั่วบ้านทั่วเมือง
อาหารเป็นข้าวหนูก็ขายกันใช่ไหม
ส่วนมากหนูจะทำแค่ผัดกะเพราของแม่เลี้ยงแหละเพราะว่า
เรายินดีแล้วทำแค่นั้นก่อน
อย่างอื่นหนู ใช่เพราะอย่างอื่นหนูทำไม่ทัน
ขอบคุณนักเรียนที่มาเรียนส่วนตัวกับแม่เลี้ยงทุกท่าน และขอบคุณทุกท่านที่สั่งซื้อชีสสูตรอาหารราคา 200 บาทของแม่เลี้ยงไป และนักเรียนที่เรียนในคอร์สออนไลน์ อยากสำเร็จอยากขายดีแบบนักเรียนแม่เลี้ยงมาเรียนกับแม่เลี้ยงเลยค่ะ แม่เลี้ยงจะดูแลคุณเองจนกว่าคุณจะสำเร็จ